สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีเมษนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2567 นะคะ ขอบคุณที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะคะ เพราะว่า location สวยงามแบบนี้นะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้อาจารย์เจนก็มาทำนายในชาวราศีที่ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้คุณจะต้องเป็นผู้นำในการวางแผนให้มีชั้นเชิง ไม่แปลกเลยที่ท่านจะอ่าน3 ก๊กนะคะ เอาละดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีเมษประจำสัปดาห์นี้นะ จะต้องเป็นนักวางแผน ในการมุ่งมั่น สิ่งที่คุณทำอยู่ คุณมีความพร้อมในความเป็นผู้นำกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะอัดพลังไปอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าแต่สัปดาห์นี้อาจารย์เจนบอกว่าให้ถอยหลังมาสักก้าวหนึ่งคิดให้เยอะที่สุดไตร่ตรองในสิ่งที่ทำเพราะอะไรลักษณะในชาวราศีเมษสัปดาห์นี้มันกล้าบ้าบิ่นมันใจถึงอ่ะมันมีมาตลอดอยู่แล้วแต่สัปดาห์นี้จะรู้สึกแบบเหมือนเหนื่อยฟรีเหมือนถูกหลอกใช้ เหมือนตั้งใจแล้วไม่เป็นดังหวัง นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งเราทำงานปีนี้ทำงานอย่างไรเหนื่อยแค่ไหนนับไป10ปีข้างหน้าเราจะรวยเท่าไหร่แต่ถ้าหลับตานึก10ปีแล้วยังไม่โอเค ยังไม่ประสบความสำเร็จนั่นต้องคิดใหม่ทำใหม่เพราะบางสิ่งบางอย่างใช้แรงอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้ในเรื่องของสมองนะคะในชาวราศีเมษคุณจะใช้เฮดมากขึ้นเรียนรู้ออกดูงานออกดูพบปะจากที่ก่อนหน้านี้จะเป็นในลักษณะที่ เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูงกล้านะคะคือถ้ามีเงินเท่าไหร่ก็คือเทได้อะคือใจถึงพึ่งได้เลยและก็รักพวกพ้องรักคนในครอบครัวรักทุกๆคนโดยบางครั้งเนี่ยลืมนึกถึงตนเองแต่จังหวะ step นี้อาจารย์บอกหยุดก่อนที่คุณจะทุ่มเทให้กับคนอื่นเพราะจังหวะ step นี้คุณจะต้องทำเพื่อตนเองศึกษาข้อมูลให้ดีได้เรียนรู้เพิ่มได้อ่านได้เขียนมีจังหวะจับโคนในการใช้ชีวิตแล้วคุณก็จะได้เดินทาง ใครที่กำลังเตรียมธุรกิจดีลงานธุรกิจปุ๊บทีนี้กลายเป็นว่ากำลังยั้งคิดย้ำทำอยู่ว่าควรจะทำอย่างไรดีแต่ในดวงชะตาของท่านต้องบอกเลยว่าท่านจะต้องเดินทางออกไปเดินทางไปดิวเดินทางไป สื่อสารใครที่มีแผนจะไปต่างประเทศใครที่คุยกับคนต่างประเทศไว้ปีหน้าเป็นปีที่คุณจะต้องดีลงานกับต่างประเทศให้เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นในชาวราศีเมษในเรื่องของการงานของท่านท่านจะต้องออกดูหน้างานออกหาไอดอลออกหารูปแบบการทำงานคนอื่นมาปรับใช้เฮดให้มากขึ้นคุณจะยอดเยี่ยมมากๆนะคะและในเรื่องของความรักใครที่มีความรักกับคนใกล้อาจารย์บอกเลยไม่เลิศ <laughs> ไม่โอเคนะคะคุณจงออกไป ตามหาความรักคุณคุยกับเขานานแล้วคุณก็จงไปหาเขานะคะนี่คือเคล็ดอย่างหนึ่งนะคะคนไกลตัวคนต่างชาติหรือคนที่อายุอานามหรือ แม้กระทั่งเรามีความคิดว่ามันอยู่กันคนละสถานะหรือว่า ใช้คำว่าคนละเลเวลน่ะคิดด้อยค่าตัวเองไม่ได้ สิ่งที่ดีย่อม เจอสิ่งที่ดีอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสมาถึงในชาวราศีเมษเรื่องความรักลุยลุดหน้าชอบใครจีบนะคะใครชอบให้เขามาเจอถูกใจหรืออะไรศึกษาข้อมูลกันแต่ทำอะไรมีแผนอย่าใจถึงเปจนหมด ให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ช่วงนี้เราต้องคิดวางแผนให้ดีนะคะแล้วก็ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะแนะนำในชาวราศีเมษ จะเกี่ยวกับเรื่องไมเกรนเรื่องการย้ำคิดย้ำทำและสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือไมเกรนกำเริบแต่เป็นไมเกรนลักษณะสลับซึมเศร้าคือย้อนใจมันยังไงไม่รู้ว่าดึงแต่อดีตเข้ามาเดี๋ยวก็คิดถึงอดีตเดี๋ยวก็วางแผนอนาคตแต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือนิดเดียวเพราะฉะนั้นฟังคลิปนี้กดแชร์นะคะแทนค่าครูแล้วเสร็จแล้วท่านจะได้ ทริคดีๆไปการใช้ชีวิตเพื่อไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บอ่ะมันตามเราทัน เพราะถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะคุณมีโอกาสปวดหัวเรื้อรัง ปวดตานะคะหรือไม่ในบางคนไม่เคยปวดแบบนี้เลยก็จะเป็นอาการที่ปวดบริเวณหูหรือขากรรไกรช่วงนี้นะทริคในการเสริมดวงของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีเมษนะคะประจำสัปดาห์นี้อาจารย์แนะนำว่าให้คุณนะคะทำบุญกับสมุดหนังสือดินสอปากกายังลบไม้บรรทัดอย่างเงี้ยแก่เด็กผู้ด้อยโอกาสหรือเจอโดยบังเอิญก็ให้ทันทีเสมือนหนึ่งว่าได้แก้เคล็ดว่าเราจะวางแผนชีวิตแบบมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ท่านที่เกิดในชาวราศีเมษนะคะ สามารถทักที่จะบอกอาจารย์ว่าขอจุดเทียนบารมี30ทัศเพื่อเสริมชะตาหนุนดวงให้ได้รับงานใหญ่ค่ะ ถ้าจะวางแผนเก่งแล้วก็ยังต้องมูให้ถึงด้วยค่ะทุกอย่างก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะฝากประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ